เรื่องนี้ไปดูคนไข้มาหาหมอในวันฝนตก ผลเป็นยังไงไปดู
สวัสดีครับผมเภสัชกรไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยลุงแกก็รับยาไป
คุณเภสัชกรกำลังจ่ายยาให้คนไข้ก็ปกตินะครับ
เดี๋ยวลุงกินยาตามนี้ได้เลยนะคะ
เอาเอาฝนตกซะแล้ว
อ้าวลุงเดี๋ยวก่อนฝนข้างนอกตกลุงเอาร่มมาหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่ต้องใช้หรอกบ้านลุงแค่นี้เดี๋ยววิ่งไป
เอา
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวหนูหาร่มให้เดี๋ยวฝนตกโดนยายามจะเสียหมด
เออนั่นสิลุง
ต้องไม่ต้องบ้านอยู่ใกล้นิดเดียววิ่งแป๊บเดียวก็ทันไปละ
เฮ้ยโอ้โหดื้อว่ะ
เดี๋ยวลุงลุงเดี๋ยวก่อน
เอาไปแล้วด้วยโอ้โหแล้ววันรุ่งขึ้น
อ้าวลุงมาทำอะไรอ่ะ
มาขอยา
ยาอะไร
ก็ยาแบบเมื่อวานนี้ไง
แล้วยาเมื่อวานเป็นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง
โอ้ยถึงกับเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยนั่นไงจริงๆด้วยตากฝนกลับไปน้ำท่วมยาเลยเขาเตือนแล้วแท้ๆ
เห็นไหมหนูว่าบอกลุงแล้วว่าจะหาร่มให้ลุงก็ไม่เอาดูสิเนี่ยยาเปียกฝนไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่เว้ยยาไม่ได้เปลี่ยนฝน
เอ้า ไม่เปียกอะไรเละเป็นโจ๊กอย่างเงี้ยหนูเตือนแล้วลุงก็ไม่ฟังอ่ะ
ยกฟังตอนที่ข้าวิ่งจากฝนกลับบ้านเนี่ยยามันไม่ได้เปียกฝนแต่เวลาข้าถึงบ้านแล้วถอดเสื้อแล้วไอ้แก่มันเอาเสื้อไปซักยามันไม่เปียกฝนแต่มันเปียกแฟบมันเปียกแฟบ นี่ยังไง
แฟบ
ฟองแฟบเลยเห็นไหม
โอ้โหแฟบจริงๆฟองจริงเลยเฮ้ยโอ้โหฟอดเลย
อุ๊ย ขอโทษที่บ่นค่ะขอโทษนะคะเปียกแฟบเนาะไม่ได้เปียกฝน
อ๋อเหรอโอ้ยตกลงไม่ได้ตากฝนยาเสียไม่ใช่ฝนนะเป็นแฟบวิตายขอโทษแทนแล้วกันนะลุงนะ
เดี๋ยวหนูหาร่มให้เดี๋ยวฝนตกโดนยายาจะเสียหมด
ต้องไม่ต้องบ้านอยู่ใกล้นิดเดียววิ่งแป๊บเดียวก็ทันไปละ
เดี๋ยวลุงลุงเดี๋ยวก่อน
โทษอยากจะขอโท
ไม่เปียกอะไรเละเป็นโจ๊กอย่างเงี้ยหนูเตือนแล้วลุงก็ไม่ฟังอ่ะ
ษได้โปรดอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งอภัยสักครั้ง
ยกฟัง ตอนที่ข้าวิ่งตากฝนกลับบ้านเนี่ยยามันไม่ได้เปียกฝนแต่เวลาข้าถึงบ้านแล้วถอดเสื้อแล้วอีแก่มันเอาเสื้อไปซักยามันไม่เปียกฝนแต่มันเปียกแฟบ
ก็แค่พลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจเล ย
ฮะ
นี่ยังไงฟองแฟบเลยเห็นไหม
อุ๊ย ขอโทษที่บ่นค่ะ
ฝนตกหนักก็บอกลุงเอาร่มมาหรือเปล่าอะไรลุงบอกไม่เป็นไรบ้านใกล้ๆไม่ต้องใช้ร่มวิ่งเร็วๆแล้วเข้าบ้านยังไงแกทันวันรุ่งขึ้นคุณลุงมาที่ห้องยาแกก็บอกยามันละลายน้ำไปแล้ววันนี้เลยมารับยาใหม่
ดูซิจากยาเม็ดกลายเป็นยาน้ำไปได้นะลุง
ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีเจ้าของเรื่องยาเปียกผงซักฟอก